ครับสาธุครับท่านจินตนาสิริโภไคยผู้บรรลุ สัญญาเวทีโลกเข้าสู่ระบบของสัตบุรุษตามที่วงตัด เป็นไงบ้างครับตอนนี้
สาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุอาการทางจิตหลังจากบรรลุแล้ว เป็นยังไงบ้างครับลองอธิบายให้ฟังเลยครับ
ก็หลังจากบรรลุ ก็ได้สังเกตในจิตอะค่ะ ก็ตรงตามที่พระองค์ตรัสคือ คือผัสสะแล้วแล้วไม่เกิดความหวั่นไหวอะค่ะท่านอาจารย์ เขา เขาสงบอะค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
แล้วราคะโทสะโมหะเป็นยังไง
ก็ หามาหลายวันก็ไม่เจอท่านอาจารย์
สาธุ นะ
หายไปเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนยังไม่บรรลุเป็นยังไงครับราคะโทสะโมหะถ้าใครมาทำให้เคืองขุ่น ให้โมโหฉุนเฉียวจะเป็นยังไง
ก็ ก็จะมีความเคืองขุ่นอยู่ในใจค่ะก็ต้องดับผัสสะให้ ให้เขาสงบค่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
หาไม่เจอเลยค่ะอาจารย์ไม่ไม่เกิดเลยค่ะ
ไม่มีการกระเพื่อมของจิตไม่มีรู้สึกอะไรเลยใช่ไหมเขานิ่งเป็นปกติเลยใช่ไหม
ค่ะ เขานิ่งค่ะแล้วก็ไม่มี
นะ
ไม่มีวิตกวิจารณ์ คือในจิตเขาสงบอะค่ะ
สาธุนั่นแหละคือการดับอัตโนมัติ นะราคะโทสะโมหะดับเพราะนั้นการที่จะไปข้ามภพข้ามชาติจึงไม่สามารถเกิดได้อีกต่อไป
อ๋อค่ะ
เพราะเขาดับหมด มันจึงไม่สามารถจะไปสร้างภพสร้างชาติแล้ว
ค่ะ
นะครับนะไม่สามารถที่จะไปได้ นั้นสภาวะจึงจบที่ตรงนี้อ่านี่เฉพาะระดับของสัตบุรุษ นะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะของการเดินมรรคก็ต้องเดินไปถึงสอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ซึ่งเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันอีก นะครับ นั้นสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงเป็นสภาวะที่ ได้มีการเดินมรรค ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ผู้สัทธานุสารีผู้ธรรมานุสารีบุคคล นะครับที่เริ่มขึ้นมานะครับท่านพอจะอธิบายขั้นตอนให้ฟังตั้งแต่เริ่มได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สาธุเชิญเลยครับ ก่อนที่จะบรรลุนะเดินมรรคมา
ก็
ท่านใช้เวลาในการเดินมรรคตั้งแต่วันเดือนปีเท่าไหร่พอจำได้ไหมครับ
ประมาณเดือนกรกฎาค่ะก็ อ่า หก
ครับ
หกศูนย์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบใช่ไหมฮะเดือนกรกฎาคมก็เริ่มต้นเดินมรรค
ค่ะ
เกิดจาก ใครครับถึงติดต่อกันมาหรือว่ารู้จักกันในสภาวะแล้วก็มาเดินมรรคยังไงครับ
ก็ ก็เจอท่านอาจารย์นะคะก็ได้รับธรรมมาเป็นลำดับลำดับอะค่ะ
สาธุ เริ่มต้นจากการเดินมรรคอ่าพระโสดาบันผู้สัทธานุสารีและพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารีจนกระทั่งเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็
ค่ะ
เข้าสู่สภาพธรรมในการดับผัสสะห้าในหนึ่งบวกสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจในระบบของสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ในการทำงานของเขา อ่าแล้วต่อไปยังไงครับ
ต่อไปก็ เข้าฌานที่หนึ่งอะค่ะปฐมฌาน
สาธุ
ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะคะเป็นลำดับ แล้วก็
ในจตุตฌานเนี่ยเมื่อเข้าสู่สภาวะที่รวมฌานทั้งหมดสี่ฌานแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับความอลังการแปดอย่างพอจำได้ไหมครับ
อ่า ก็บรรลุ โสดาปัตติผลค่ะ
สาธุ
บรรลุสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา บรรลุ อัตตาหนึ่ง วนรอบหนึ่งอาการสิบสอง บรรลุสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ แล้วก็บรรลุวิโมกข์ค่ะวิโมกข์
สาธุ
แล้ว
บรรลุ สมาบัติได้ไหมครับ
สมาบัติค่ะสมาบัติ
สาธุ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คืออะไรครับธรรมญาณอนุยญาณ
อ๋อค่ะธรรมญาณเอาวยญาณค่ะ
อ่าก็เป็นญาณตามรู้ของ ของผู้พูดและผู้แสดงธรรมก็จะมีญาณ อย่างรู้ตรงนี้ไม่งั้นจะฟังธรรมกับเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะครับไม่งั้นจะฟังไม่รู้เรื่องเมื่อมีญาณนี้แล้วถึงจะ ฟังได้กำหนดในจิตได้อ่าน แล้วก็ฟังแล้วก็ดับผัสสะไปพร้อมๆกัน นะครับไม่งั้นจะไม่แข็งแรงฌานจะไม่แข็งแรงแล้วมีอะไรไหมครับ หลังจากตรงนี้แล้ว
ก็เข้าอ่า
พระสกทาคามีเนาะ
ค่ะ
พระสกทาคามีผลก็จะ
สมาธิสูตรที่หนึ่ง
อ่าสาธุ
สมาธิสูตรหกค่ะ
อ่าสาธุ
บรรลุพระสกทาคามีผล ต่อด้วยสุญญตวรรคหนึ่งทับหนึ่งสุญญตวรรคหนึ่งทับสอง
อ่าอันนี้ก็จะบรรลุ
บรรลุพระอนาคา
พระอนาคามีผลสาธุ
ค่ะแล้วก็สติปัฏฐานสี่ เจโตสมาธิ เมตตาเจโตวิมุตติสมาธิ ทัศนสมาบัติสมาธิ เจโตสมถะสมาธิ อธิปัญญาและ
ช่วงที่เข้าสู่ทัศนะ สมาบัติก็จะบรรลุอัตตาสองด้วย
อ๋อค่ะบรรลุ
นะอาจจะบรรลุอัตตาสองด้วยนะครับ
ค่ะ
ต่อได้เลยครับเจโตสมาธิ เจโตสมถะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต่อด้วยเจโตสมถะ
เจโตสมถะสมาธิแล้วก็อธิปัญญาธรรมมวิปัสสนาสมาและความเห็นแจ้งในธรรม
สาธุ
สมาธิ
สมาธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมสมาธิอ่าสาธุแล้วก็ต่อไปครับ
ค่ะ
สมาธิที่สิบห้าเนาะ
ยถาภูติญาณสมาธิ
สาธุ
เป็นการรวมค่ะรวม
สมาธิ ท
การ
ั้งทั้งหมดมาสิบห้าสมาธิ บรรลุ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็เท่ากับจะมีการวนรอบสอง อาการสิบสอง
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปสมาธิที่สิบหก
ยถาภูติญาณทัศนะสมาธิเป็นการชำระกรรมหนักในภายในสแกนกรรมเกิดสายฟ้าค่ะท่านอาจารย์
นะสาธุ นะครับผู้ที่บรรลุตรงนี้ก็จะเข้าสู่ระบบต่อไปเมื่อเข้าสู่ระบบปุ๊บจะต้องเข้าตรงไหนครับเข้า การปฏิบัติต่อในชั้นอเนชา ซึ่งจะต้อง
อเนชาค่ะ
อ่าซึ่งจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ในการเดินมรรค
ก็
มีความสามารถพิเศษยังไง
มีการ
ผู้เดินมรรค
มีการ อนุโลมปฏิโลมค่ะ การ การเดินวิโมกข์ค่ะวิโมกข์หนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็ฌานหนึ่งถึงแปดค่ะ
นั้นในวิโมกข์หนึ่งถึงเจ็ดยกไว้ในระดับที่แปดเพราะเป็นสัญญาเวทนิโรธซึ่งยังไปไม่ถึง แล้วก็ฌาน ในสภาวะ ปฏิบัติได้แค่หนึ่งถึงแปดฌานที่เก้าก็ยกไว้เพราะคือสัญญาเวทนิโรธยังไปไม่ถึง ต่อไปท่านก็ปฏิบัติต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ ปฏิบัติต่อค่ะ
เชิญเลยครับ
ก็ปฏิบัติต่อปล่อยวางธาตุดับผัสสะดับความหนึ่งนึกของใจสิบแปดสงบบรรลุอัตตาสามค่ะ แล้วจึงเข้าอุโบสถเก้า ค่ะ แล้วจึงบรรลุอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะค่ะ
มีความแตกต่างยังไงครับเมื่อบรรลุอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะกับในส่วนที่บรรลุการปล่อยวางธาตุ
ก็ปล่อยวางธาตุก็ เป็นการปล่อยปล่อยวางค่ะ ไม่มีรูป ไม่มีรูปไม่ ค่ะ แล้ว อินทรีย์ภาวนาสูตรก็เป็นการ การดับผัสสะค่ะ หยุดกระพริบตาค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์จิตค่ะ
เพราะฉะนั้นความตั้งมั่นของ อินทรีย์ภาวนาสูตรกับการปล่อยวางธาตุจึงมีความต่างกัน ดังนั้นในอินทรีย์ภาวนาสูตรก็จะทำให้รู้เท่าทันกิเลสไหมครับ
รู้เท่าทันค่ะ
สามารถรู้เท่าทันกิเลสแต่ในส่วนของ การปล่อยวางธาตุดับผัสสะมันนั้นถึงใจสงบนี่ก็บรรลุอัตตาสามทำให้ เมื่อบรรลุอัตตาสามแล้วก็จะถึงจะเข้าใจความเป็นอนัตตา เพราะอัตตาที่หนึ่งดับไปอัตตาที่สองดับไปอัตตาที่สามดับไปจึงเข้าสู่ระบบของความเป็นอนัตตา เห็นไหมแต่ยังไม่ได้ได้อนัตตาแต่เข้าสู่ระบบ เพราะเมื่อเข้าสู่ระบบปุ๊บ สภาวะทั้งอย่างทุกทั้งหลายแหล่ที่ปฏิบัติมาจึงปล่อยหมดในอายตนะธาตุ เห็นไหมในธาตุทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่ ทั้ง ทั้งระบบเลยกายตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เริ่มปล่อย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 ในความเป็นอัตตาปล่อยลงไปไม่เอาอัตตานั้น ทำให้เข้าสู่ระบบอนัตตา ทั้งทางใจก็เริ่มปล่อยไปด้วย ก็คือปล่อยทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจใช่ไหมครับ
ค่ะท่านอาจารย์
นะ เริ่มปล่อยนะครับจนกระทั่งเข้าสู่อินทรีย์ภาวนาสูตร นะ จนกระทั่งท่านบรรลุตรงนี้เมื่อบรรลุตรงนี้แล้วก็จะเกิดความตั้งมั่น
ค่ะ
ในสภาวะที่แท้จริงและก็จะเห็น กิเลสเคลื่อนและสามารถรู้เท่าทันกิเลสได้ตลอดเวลา ต่อไปก็เข้าสู่ระบบในการเดินมรรคของระดับต่อไปคืออะไรครับ
อเนยชาสมาบัติค่ะ
เป็นยังไงครับอเนชาสมาบัติ
ก็ เป็นการรวมรวมฌานทั้งหมดค่ะท่านอาจารย์
รวมฌานรวมสมาธิทั้งระบบ ที่ได้เดินมรรคมาทั้งหมด
ค่ะ
นะครับพอจะอธิบายได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ คือจะจะต้องรวมฌานทั้งหมดก็ ต้องเดิน เดินฌานอนุโลมปฏิโลมแล้ว แล้วเขาก็จะรวม รวมขึ้นเองค่ะอาจารย์
นั่นก็หมายถึงต้องเข้าสู่ระบบของวิโมกข์ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะเข้าวิโมกข์แล้วด้วยค่ะ
ทางวิโมกข์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วก็เริ่มสมาธิสู่วิมุตติญาณทัศนะ ค่ะอนุโลมปฏิโลม
เมื่อบรรลุ เมื่อบรรลุแล้วมีความพิเศษหรือลักษณะที่เปลี่ยนจากอินทรีย์ภาวนาสูตรยังไงครับอเนชาสมาบัติ
คือ คือเขาจะในสมาธิจะ มีความ ไม่มีความไม่มีความว่าง ค่ะ เขาจะไม่ยึดอะไรทั้งนั้นเลย
สาธุเป็นความอัศจรรย์ไหมที่ไม่เคยเจอ
อัศจรรย์ค่ะอัศจรรย์มากเลยค่ะตามพระสูตรพระองค์ค่ะ
อ่า อ่าสาธุนะเพราะฉะนั้นพระสูตรพระองค์ก็ที่ตรัสไว้จึงเป็นจริงทุกพระสูตรไหม
ตรงตรงจริงมากเลยค่ะแล้วถ้าเราเข้าเข้าถึงสมาธิเราก็ จะเข้าใจขึ้นมากขึ้นค่ะเพราะว่าเรา รู้แจ้งแทงตลอดนะคะท่านอาจารย์
สาธุนะครับ จนกระทั่งท่านเข้าสู่ระบบ อย่างถูกต้องแล้วก็เข้าสู่สัญญาเวโรธ ในขณะที่เข้าไปในสัญญาเวโรธเป็นยังไงบ้างครับอาการทางจิต
ก็ว่างแล้ว มีความว่างๆเบาๆ อ่าเป็นธรรมชาติ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายอ่ะท่านอาจารย์
สาธุ นะครับ เพราะฉะนั้นในสัญญาเวโรธที่ท่านเข้าไป ก็จะเกิดอาการตามที่ท่านบอกไว้นะครับในสภาวะนั้นจึงไม่มีอะไรอนิมิตสมาธิ อัปปนิหิตตสมาธิสุญญตสมาธิ คือไม่มีเครื่องหมายของสมาธิคือไม่มีรูปแสดงไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะครับก็คือไม่มีสภาวะที่เป็นนามรูปด้วย ใช่ไหมครับอัปปนิหิตตสมาธิ ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงสภาวะที่ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยในในนั้นไม่มีอะไรไม่มีสภาวะที่เป็นนามรูปไม่มีราคะโทสะโมหะเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มเบา
อืม
บายทั้งหมด นะครับเข้าสู่สุญญตสมาธิคือความว่าง ในที่ท่านเข้าไปสัมผัสในสภาวะแต่ว่าก็มีสภาวะที่ผู้รู้อยู่ นะผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่อยู่ในนั้นจิตดั้งเดิมจิตแท้จะเริ่มปรากฏ นะครับก็เกิดสภาวะนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นอนิมิตสมาบัติปณิปณิหิตตสมาบัติสุญญตสมาบัติ ใช่ไหมเข้าสู่ระบบของสมาบัติทั้งสามแล้วก็เข้าสู่อะไรอนิมิตวิโมกข์ อปนิหิตวิโมกข์สุญญตวิโมกข์เข้าสู่ระบบของวิโมกข์ เพราะนั้นผลจากการเพ่งที่ท่านเพ่งมาทั้งหมดจากสมาธิจึงทำให้เกิดฌาน เห็นไหมผลของการเพ่งเนี้ยมีฌานผลของการเพ่งในระดับของโลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรผล ผลของโลกุตตรผลจึงทำให้เกิด สมาบัติ เห็นไหมครับเพราะนั้นผลของสมาบัติที่เข้าไปเพ่งที่การลังปฏิบัติที่กำลังเดินมรรคทั้งระบบจึงเกิดวิโมกข์คือไม่มีที่ตั้งทั้งระบบเลย ไม่มีเครื่องหมายไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่ความว่างไปหมดเพราะนั้นเมื่อท่านออกจากสมาธิ เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างครับหลังจากออกมาแล้วมีอาการยังไงบ้างครับ
มีอาการ เบาค่ะเบากายเบาจิต กับผัสสะได้เบา ได้รับรู้ถึง เขาดับเองข้างในค่ะอาจารย์ แล้วผัสสะก็ ก็ไม่มีค่ะอาจารย์ไม่มีผัสสะแล้วเขาก็หวั่นไม่หวั่นไหวค่ะไม่มีความหวั่นไหวอยู่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นภาษาเขาก็จะดับของเขาเป็นปกตินะแต่ว่าไม่ได้ยึดไม่ได้ติดไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ท่านได้เข้าไปดับทางตาหูจมูกลิ้นกาย เนื่องจากอะไรเนื่องจากราคะโทสะโมหะดับอัตโนมัติ นิวรณ์ห้าหลับ หลับตามพระสูตรที่พระองค์ตรัสเลย ไม่เกิดนิวรณ์ห้าอีกต่อไปตัณหาคอยกระซิบก็ไม่มีเข้ามาวุ่นวายกับท่านอีกต่อไป
ไม่มีค่ะ
นะครับนี่คือความอัศจรรย์ในจิต กับผู้ที่บรรลุสัญญาเวโร นะครับ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ ความอัศจรรย์ทั้งหลายที่ท่านได้ประสบมาช่วงที่ เดินมรรคมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ ต่าง กัน ค่ะพอได้ทำแล้วต่างกันมากเลยค่ะ คือเขาก็จะไม่ไม่มี เมื่อก่อนพอได้ ได้ผัสสะก็ จะมาคุ้นคิด ก็ดับไป ดับต้อง ต้องใช้เรี่ยวแรงเยอะค่ะ ตอนนี้คือ เข้ามาแล้วเขาก็หายไปเองค่ะแล้วเราก็ เบากายเบาจิตไม่ไม่มี วิตกวิจารณ์เลยค่ะ
สาธุ เพราะนั้นที่พระองค์ตรัสไว้ที่เป็นปฏิปักษ์สิบหมดไปกับท่านไปด้วยเห็นไหมไม่มีแล้ว
ค่ะ
ไม่มีปฏิปักษ์เข้ามาวุ่นวายกับท่านเลย เพราะนั้นที่พระองค์ตรัสไว้เป็นจริงไหม
เป็นจริงมากค่ะตรง
นะ ปฏิปักษ์สิบใช่ไหมการดับอนุบุพนิโรธเก้าในพระสูตรก็ตรงหมด
ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อท่านบรรลุสัญญาไว้แล้วก็ตรงหมด ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ล้วนพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง นะแต่ข้อสำคัญต้องเจอใครต้องเจอผู้นำจิตหรือสัตบุรุษ
ค่ะ
ต้องมีจักขุ
ค่ะต้องเจอค่ะ
ต้องมีองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ถึงจะเดินมรรคได้ถูกต้องต้องเป็นผู้ที่เดินตามเท่านั้นตามที่พระองค์ตรัสไม่ใช่คิดเอง เห็นไหมคิดเองไม่มีทางบรรลุธรรม นะครับ
ไม่ได้อะคิดเองไม่ได้เลยต้องดับผัสสะค่ะ
ก็พระองค์รับสั่งให้ดับ
แล้วจึงเกิดปัญญา
ให้ดับวิตกวิจารณ์เห็นไหม คิดเองไม่ได้พอคิดปุ๊บมันติดตึกพระองค์ก็ให้ดับติดตึกอีก
ค่ะ
ท่านมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านจินตนา
ก็ มีความแตกต่างกับเมื่อก่อนแบบ เท่าที่สัมผัสมาสังเกตตัวเอง คือ สบายขึ้นนะคะพระอาจารย์อยู่แบบไม่ได้ ในจิตเขาแบบเบา ค่ะเบาตลอดเลย
อืมสาธุ นะ นี่คือสิ่งที่ท่านได้รับ ใช้เวลากี่ปีครับ ในการเดินมรรคจนถึงวันนี้ใช้เวลาโดยประมาณสามปีเนาะ
สามปี สามปีค่ะพระอาจารย์
ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบของพงได้นะบางท่านก็ใช้เวลา ปีหกเดือนบางท่านก็ใช้เวลาหนึ่งสองปีบางท่านก็ใช้เวลาสามปี แล้วแต่ของท่านนี้ก็เข้าสู่ระบบอย่างบริสุทธิ์ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ นะก็
ก็ค่ะก็มีศีลไม่บริบูรณ์นะคะอาจารย์ก็ได้เลิกขายเหล้าอะค่ะ
สาธุ สาธุ เพราะธรรมดานี้ท่านก็จะเป็นผู้ที่ยังขายเหล้าขายเบียร์อยู่
ก็
แต่ปัจจุบันก็ไม่เอาและเลิกหมดแล้วทำให้ศีลบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เมื่อศีลบริสุทธิ์ก็
เลิกไปพร้อมกับโควิด
สาธุนะศีลบริสุทธิ์ก็เลยบรรลุธรรมได้เลย ใช่ไหมครับ
ค่ะ เขาก็จะใสในจิตอะค่ะ
อืมสาธุ
วางไม่ ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ ก็จะเป็น
ค่ะ
ผู้ที่จะสามารถบอกสอนพระสัทธรรมได้ตามที่พระองค์ตรัส ต่อไป นะครับต่อไปก็จะมี ลูกศิษย์เกิดขึ้นท่านก็จะเป็น ผู้ที่เป็นอาจารย์แล้ว
สาธุค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่คอยขนาบมาทั้งสามปีค่ะ <laughs> ก็
สาธุ
สามารถมาถึงได้อะ ทุกท่านสามารถมาถึงได้เช่นกันค่ะ
นะเพราะนั้นสามารถปฏิบัติได้ทุกท่านไม่ใช่ว่า
ค่ะ
จะปฏิบัติกันไม่ได้ นะครับถ้ามาเจอผู้นำจิตหรือสัตบุรุษแล้ว
ค่ะ
สามารถปฏิบัติได้ นะแต่ถ้าเจอแล้ว
สามารถ
ความเพียรเย่อหย่อน ทำผิด ไม่ตรงตามที่พระองค์ตรัสก็ไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะถึงธรรมนี้ได้ นะก็ถึงตาม ลำดับลำดับที่พระองค์ตรัสไว้ได้ แต่ไม่สามารถเข้าสู่สภาพธรรม ที่จะถึงตามที่แต่ละท่านแต่ละท่านเดินทางมานะครับ งั้นเราก็
สาธุ
ขออนุญาตใช้เวลากับท่านจินตนาสิริโภไคยผู้บรรลุสัญญาเวียนโลดอย่าง บริบูรณ์นะครับ ใช้เวลาเพียงเท่านี้กับท่านก่อนนะครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ